เทคนิคการบัดกรีก็ไม่ยากครับ ตัวอย่างสักหนึ่งอันนะครับ นี่นะฮะ นะฮะ นี่ถอดออกมานะ หัวมัน ใส่เข้ามาก่อนครับ ถ้าอยากให้มันติดดีก็จุ่มนิดนึง จุ่มน้ำยาเนี่ย จุ่มนิดนึงนี้ แค่นี้ ไม่ต้องเยอะนะครับ ขอแค่มันชื้นๆ สอดเข้ามา สอดเข้ามาเนี่ยนะฮะ ให้เอามือฝั่งนี้ ผมจะโก่งแขนนิดนึง ทำให้มันติดอย่างนี้นะครับ แตะทีเดียวเลย ทีเดียวเลยนะ อยู่เลยครับ นี่นะฮะ ไม่มีหลุดนะครับ ทีเดียวเลยจริงๆนะฮะ หัวแร้งต้องดีนะครับ ทุกอย่าง 20 บาท ใช้ไม่ได้ ผมพูดแค่นี้เลย ต้องดีนิดนึงนะ มันจะได้อยู่นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ นี่คือเทคนิคนะครับ เพราะหลายท่านอาจจะเอาไปแล้วก็ไปลองใช้ดู แตะยังไงยังไงก็ไม่เหลวให้สักทีหนึ่งนะฮะ หรือตรงนี้เหลวก็ได้ แต่ว่าตรงนี้ไม่เหลว ความร้อนมันมาไม่ถึงครับ ประมาณนั้นครับ นะ โอเค มีเท่านี้ครับวันนี้